นี่ทำไมยายสองคนนั้นยังไม่มาอีกล่ะ นั่นสิทำไมเขายังไม่มากันนะ เธอก็ทำตัวเป็นคนดีได้พูดไม่ดีก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เพราะฉันเรียนเก่งฉันก็ต้องพูดดีๆสิเพราะฉันไม่ได้เป็นคนชั่วอย่างเธอนี่เธอมาว่าฉันเป็นคนชั่วเหรอ คงงั้นมั้ง อะไรเนี่ย ไอ้ปล่อยฉันเท่านี้นะ ฮะไม่ปล่อยง่ายๆหรอก เอาหรือไงเนี่ย เออเออโอ้ยเจ็บจริงๆเลยนะ ฉันจะเตะเธออีก ไอ้ ล้มอีกแล้ว โอ้ยเจ็บจัง ฉันไม่ยอมแพ้เธอง่ายๆหรอก มันกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ ยายเพียงเอ้ย เรียกผิดคนแล้ว ยายเลสกลับมานี่เดี๋ยวนี้ วันต่อมา
ทางเดิน ทางเดิ
ไอ้ เธอเดินไม่ดูเลยนะเธอก็เหมือนกันแหละ ฉันไม่ผิดเธอนั่นแหละผิดเธอนั่นแหละ อ้ายอ้าย
มันดังไปละ
อะไรกันนักกันหนาเนี่ย ก็เธอนั่นแหละ เอ้ย นิสัยไม่ดีเลย พี่เอ๋ย
Baby
อ้าย อ้อยอะไร
พังไหมนะ
เออเป็นอะไรกันป่ะ ยาย เออมีอะไรเหรอ โอ๊ย อี ยายเล่นบอด เธอก็ให้อภัยเขาบ้างสิจะไปเตะเขาทำไม โอ้ยเธอก็เตะฉันกันแหละ ฉันบอกแล้วไงเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก ทำไมเลย
โอ้ยเบา
อ๋อจะทะเลาะกันอะไรกันนักกันหนาเนี่ยสองคนนี้ โอ้ยขอโทษ ก็ใหญ่นั่น บอกว่าฉันก่อนนะก็เลยต้องทะเลาะกัน งั้นฉันขอทะเลาะด้วยคนนะโอ๊ย ไปเพื่อนฉันตรงนี้นะ เร็ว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 
ๆ เข้า
อีเธอมีสองพวก ลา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 อะ ขอโทษนะ
ช่าง
ไม่ต้อง ตอนเรากันโลนะ ว้าว ไอ้ พิงเก้ มีอะไรเหรอ?